สวัสดีครับ พบกับผมหมอต้องจิตต์นะฮะ จันทร์ทันดวงต้นคิด สามหกศูนย์ ดอท คอม นะครับ เราดูดวงรายสัปดาห์กันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็มาดูดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์กันเลยดีกว่านะครับ ในเรื่องของอุ้ยมีนกเขาด้วยนะฮะ ในเรื่องของการงานการเรียนเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่าการงานการเรียนในช่วงนี้เนี่ย ถือว่า ไม่ดีแต่ก็ไม่เลวร้ายนะครับ ไปใน step ที่ เนิบๆเรื่อยๆแต่สำหรับบางท่านนะครับที่ทำงานต่างประเทศอาจจะดีเป็นพิเศษหน่อย และท่านที่อยู่ในแวดวงพวกคดีความ ก็จะดีมากกว่าเขาสักนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีคดีเยอะนะครับ ส่วนการเรียนเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะติดขัดเล็กๆในเรื่องของความคิดเห็นเท่านั้นเอง นะเรื่องต่อไปในเรื่องของการเงินโชคลาภนะครับ นี่ไง เป็นคดีความต่อเนื่องนะครับ การเงินให้ระวังพวกข้อพิพาทที่ทางเรื่องของมรดกตกทอดเรื่องของความคิดเห็นไม่ลงรอย หรือการตัดแบ่งชิ้นเค้กกันสักนิดนึง ระวังทรัพย์สินของมีค่าหายเล็กๆนะฮะแต่ว่า ยังโชคดีที่มีโอกาสได้เขาเรียกว่าได้ลาภลอยแต่ไม่ใช่หวยนะลาภลอยหมายความว่ามีคนเอาหนี้หนี้เก่ามาคืนเป็นเงินสินไหมทดแทนเงินจากการขายกิจการอะไรประมาณนั้นนะครับเรื่องของความรักครับ สำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยความรักอาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่แต่ก็มีการวางแผนที่จะมีมีลูกหรือว่าแต่งงานนะส่วนคนที่ยังโสดอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งใจเย็นนะฮะอาจจะยังไม่ได้คนรักที่ถูกใจส่วนคนที่คบหาเป็นแฟนกันนานๆเกินไปก็ไม่ค่อยดีนะฮะก็จะทำอะไรก็รีบๆทำนะฮะ เรื่องของสุขภาพนะครับ ต้องบอกว่าท่านที่ทำงานแล้วนอนน้อยทำงานวงการกลางคืนเช่นเป็นนักร้องในผับหรือทำงานร้านอาหารตอนกลางคืนเนี่ยมีปัญหาเยอะนะฮะเพราะว่า ร่างกายมันล้าไงแล้วมันไม่สบายแบบไม่มีสาเหตุเดี๋ยวปวดเมื่อยตามตัวแล้วเดี๋ยวจะหาเป็นโรคกรรมไม่ใช่นะฮะพักผ่อนน้อยนะครับนอนวันละ สามสี่ ชั่วโมงหรือว่านอนเยอะแต่ไม่เต็มอิ่มนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพักผ่อนหรือหาเวลาไปตากอากาศไกลๆผู้สูงอายุก็เช่นกันนะครับก็ต้องระวังสุขภาพที่จะไม่สบายกระทันหันด้วย วันต่อไปนะครับวันจันทร์นะครับในเรื่องของการงานการเรียน ช่วงนี้อืดนิดนึงนะฮะเหนื่อยนิดหน่อยนะครับจะเรื่องของเวลาที่ทำไม่ทันเรื่องของ ปัจจัยแวดล้อมอื่นเช่นไปทำงานออกไปข้างนอกรถติดหรือว่าต้องดีลประสานงานกับคนอื่นที่ไม่ใช่คนในออฟฟิศเดิมทำให้ต้องมานั่งเรียนรู้กันใหม่งั้นกว่าจะเข้าใจกันในอาทิตย์นี้ก็จะเป็นอาทิตย์ที่วุ่นวายสักนิดนึงแล้วกันนะครับในเรื่องต่อไปนะฮะในเรื่องของการเงินโชคลาภ การเงินยังดีแต่โชคลาภไม่มีการเงินดีหมายความว่า เงินที่สะสมมา เงินโบนัสหรือเงินพิเศษยังยังเนี้ยยังคงยังแน่นๆอยู่นะฮะแต่ว่า เงินที่เป็นโชคลาภทั้งหลายเนี่ย เสียเปรียบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่และเงินที่มีคนจะยืมเราอีกอันนี้ไม่ควรนะฮะดูแล้วได้คืนยากนิดนึงนะครับเอาว่าเงินพอใช้ได้แล้วกันนะครับมีเงินเป็นเงินหมุนนะครับเรื่องต่อไปนะฮะในเรื่องของความรักนะครับ ความรักเนี่ยไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับอาจจะไม่โดดเด่นเท่าเรื่องของงานแล้วก็อาจจะช่วงนี้ไกลคนรักนะครับคนรักก็อาจจะทำงานต่างจังหวัดหรืออยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละแต่ต่างคนต่างเข้าคนละเวลานะฮะเหมือนรูเมทกันนะฮะก็คือฉันเข้าเธอออกเธอออกฉันเข้าประมาณนั้นนะฮะ ก็ เป็นทำนองนั้นในเรื่องต่อไปในเรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพต้องบอกว่าข่าวดีสำหรับเด็กเล็กๆที่ไม่สบายบ่อยเนี่ยก็อาจจะหายง่ายนะฮะก็อาจจะหายป่วยแต่ว่าในผู้ใหญ่เนี่ย พอหายแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เป็นอีกพอหายแป๊บเดียวเดี๋ยวเป็นโรคโรคตับพอออกออกจากโรงพยาบาลเป็นโรคไตออกจากโรคไตเป็นโรคกระดูกมันจะจุกจิกนิดนึงนะครับ วันต่อไปนะครับวันอังคารนะครับการงานการเรียนนะครับ การงานไม่ต้องห่วงนะครับเรียกว่าทำมาไว้ดีนะฮะก็มีงานพิเศษบางอย่างที่ผู้ใหญ่ก็ให้ใช้และเผอิญงานนี้มันอาจจะเดินทางไกลหรือว่า มีเป็นทำเป็นทีม แล้วเราอาจจะเป็นแค่คนคอยแอสไซน์งานมันทำให้งานเนี่ยมันผ่านไปได้ด้วยดีการเรียนก็เหมือนกัน มันเหมือนกับ ถูกใช้ไปทำเป็น mission บางอย่างในเรื่องของการเรียนหาอะไรพิเศษพิเศษทำนิดหน่อย นะฮะ หรืออาจจะได้เป็นรายได้พิเศษระหว่างเรียนก็เลยทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันอยู่ในกฎเกณฑ์ที่บริหารได้ดีอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เสียหายนะครับ ผมก็เลยมองว่า สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่การงานอาจจะไม่ได้เด่นมากแต่มีความสบายแล้วก็ให้ผลในทางที่ดีมากมากกว่านะครับเรื่องต่อไปในเรื่องของการเงินโชคลาภนะครับโชคลาภไม่มีบอกก่อนนะครับส่วนการเงินเนี่ย ติดขัดเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าอาจจะต้อง advance หรือออกค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างในสิ่งที่ ที่คุณอาจจะไม่คาดคิดนะฮะอันนี้ผมอยากให้คุณสำรองเงินไว้นิดนึงเพราะว่า สมมุตินะฮะว่าไปแล้ว มีเพื่อนไม่สบายกระทันหันต้องเข้าโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นมันอาจจะต้องมีการวางเงินค้ำประกันอะไรบางอย่างอยู่คุณอาจจะขาดเงินในในในส่วนนี้ก็ได้สำรองเงินไว้นิดนึงแล้วก็มีโอกาสที่ทรัพย์สินบางอย่างอาจจะสูญหาย เช่นโทรศัพท์ตกน้ำต้องไปซื้อเครื่องใหม่มาใช้กระทันหัน นะฮะ เรื่องต่อไปในเรื่องของความรักนะครับ โอ้ความรักไม่มีปัญหาเลยความรักนี่ถือว่าดีถือว่าเป็นคนที่เหมือนคนรักเข้าใจแล้วก็จากคนหลายๆคู่ที่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันผมเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะฮะอาจจะมีคนไก่เกลี่ยอาจจะมีผู้ใหญ่เพื่อนคอยช่วยประสานงานให้ นะฮะเรื่องต่อไปนะฮะเป็นเรื่องของสุขภาพแล้วนะครับ อ่ะท้าววิรุฬปักพญานาคนี่บอกว่าใครก็ตามที่สุขภาพไม่ดีนะฮะก็จะก็จะหายใครที่คิดว่ามีอุบัติเหตุไปไหว้พระไหว้ที่ไหนไปไหว้พญานาคเลยนะฮะท้าววิรุฬปักพญานาคนะครับขออธิษฐานในใจก็ได้ อุบัติเหตุจะแคล้วคลาดดีขึ้นนะฮะแต่ไม่ใช่ไม่เกิดนะฮะก็อาจจะเกิดแต่เบาลงประมาณนั้น วันต่อไปนะฮะวันพุธนะครับก็มาดูในเรื่องของการเรียนการงานกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ อ่ะก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์การเดินทางในช่วงนี้งานที่ทำอยู่งานเซลล์ อ่างานค้าขายก็อาจจะให้ผลประกอบการที่ดีขึ้นหรือมี มี แรงกระตุ้นปัจจัยในเชิงบวกนิมิตหมายที่ดีนะฮะเรียนก็เหมือนกันนะครับก็อาจจะได้งานเสริมระหว่างเรียนหรือว่าเรียนแล้วเออเห็นอนาคตจบๆแล้วได้งานทำดีด้วยนะฮะ ในเรื่องต่อไปในเรื่องของการเงินโชคลาภนะครับ ต้องบอกว่าการเงินช่วงนี้ไม่เดียวมากๆเลยนะครับเรียกว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้คุณต้องเสียเงินก้อนหรือเงินที่คาดหวังว่ามันจะต้องได้มันยังไม่ได้พอมันไม่ได้เราก็มีหนี้ไงหรือว่าเรามีสิ่งที่จำเป็นต้องใช้มันก็เลยทำให้ขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรง บางคนนะฮะอาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินหรือว่ายืมเพื่อนก่อนนะครับโชคลาภไม่ต้องหวังฮะไม่มีแน่นอนเรื่องต่อไปนะฮะเรื่องของความรักนะครับ ความรักช่วงนี้ให้ระวังทะเลาะกันหรือมีปากเสียงกันบ่อยนะฮะเรียกว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายและเราแหละหงุดหงิดอยู่แล้วนะไม่รู้เราอาจจะเป็นฝ่ายถูกก็ได้นะฮะแต่เชื่อมเถอะอย่าไปมีเรื่องเลยยอมยอมไปเถอะนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยงานก็แย่เงินก็เครียด แล้วเราก็ต้องมามีเรื่องกับคนรักหรือปัจจัยแวดล้อมของคนรอบข้างอีกนะฮะก็เรียกว่าหนักหนาในสัปดาห์นี้เรื่องต่อไปเรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพยังโชคดีนะฮะก็บางคนอาจจะมีเรื่องของกระดูกเรื้อรัง หรือว่าเจ็บป่วยกระทันหันได้ง่ายแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วคนที่เกิดวันพุธไม่น่ามีปัญหาสุขภาพหลักใหญ่ๆยังสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้เว้นแต่ท่านที่มีโรคประจำตัวเดิมๆเช่นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องการบริหารเยอะหน่อยเพื่อให้เหมือนเดิมนะฮะ วันต่อมานะฮะวันพฤหัสนะครับมาดูในเรื่องของ การเรียนการงานกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าให้ระวังเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมงานนะฮะคือคือเป็นคำพูดที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจ คำพูดที่เขาพูดมาแล้วเราเข้าใจผิดหรือเราเนี่ยพูดจาตรงแล้วเขาเข้าใจผิดกลายเป็นเรื่องเป็นราวทั้งๆที่เรื่องไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะงั้นเตือนไว้สำหรับคนที่ต้องร่วมงานกับเพื่อนทั้งรายงานกลุ่มหรือว่าร่วมอะไรก็ตาม คำพูดเล็กๆไม่เจตนาหรอกเราต้องคิดอย่างนี้ก่อนว่าเขาคงไม่เจตนาเขาอาจจะต้องการหวังดีในการพูดกับเราแต่ว่ามันกลายเป็นว่าพอพูดไปแล้วมันไม่เข้าหูเรื่องเล็กก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่จริงๆไม่มีอะไรผมยืนยันนะครับว่างานยังดีแต่ว่าเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเท่านั้นเองเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของ อ่าการเงินโชคลาภนะฮะ โชคลาภไม่มีแน่นอนนะฮะส่วนการเงินเนี่ยอันนี้ให้ระวังเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณมีโอกาสเสียเงินกระทันหันเสียเงินกระทันหันเป็นไปได้หลายรูปแบบรูปแบบคือที่บ้านไม่สบาย advance เงินไปก่อนรูปแบบที่สองก็คือ อ่ะซื้อซื้ออสังหาริมทรัพย์กระทันหันเช่นเฮ้ยเหมือนกับมันไม่มีที่อยู่แล้วหรือว่าเออต้องการจะซื้อถ้าไม่ซื้อวันนี้ก็แย่อาจจะต้องรูดบัตรไปก่อนหรือวางมัดจำก่อนเขาเรียกว่าเสียเงินกระทันหันทำให้ทุกๆอย่างมันมันไม่เป็นไปตาม plan แต่มันจะกลับมาอยู่ใน plan ได้ในอนาคตนะฮะ เรื่องต่อไปเรื่องความรักนะครับ ทะเลาะกันบ่อย คือเนี่ยเนี่ยฉันอยากได้ไอ้นี่เธออยากได้ไอ้นี่หรืออะไรก็ตามมันทำให้ รูปแบบความรักเลยเลยเหมือนกับ มีปากเสียงกันได้ง่าย พอทีนี้มันผ่านกันเนี่ยถ้าคนมีแฟนนะจะกินข้าวอะไรยังทะเลาะกันได้เลยส่วนคนโสดนะอย่าเพิ่งมีความรักนะครับเพราะว่าจะเป็นเรื่องยุ่งยากในช่วงนี้เรื่องของสุขภาพนะครับ ก็ข่าวดีแล้วกันในเด็กเล็กอาจจะไม่สบายบ่อยในผู้ป่วยสูงอายุอาจจะดีขึ้นนะครับส่วนในคนปกติก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ต่อไปวันศุกร์นะฮะ วันศุกร์การงานเนี่ยเด่นนะต้องถือว่าดีเลยแหละแต่ว่า ใครที่เป็นหัวหน้างานจะมีปัญหาเรื่องลูกน้องได้ค่อนข้างง่ายลูกน้องลาออกงานจะต้องมาสุมความรู้สึกอยู่ที่เราเองหรือบางคนเป็นหัวหน้าระดับกลาง คือข้างบนก็ว่าข้างล่างก็ไม่ทำตามเราเป็นเหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลยอึดอัดมากนะฮะเอ่อเรียกว่ามีความเครียดบางคนทำงานกับญาติพี่น้องก็เหอะ ก็เหมือนกับว่าสั่งอะไรก็ไม่เป็นไปตามนั้นแต่สิทธิอำนาจเรามีนะแต่ว่าเราเหนื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนเราเป็นหัวหน้าห้องแล้วเพื่อนไม่ยอมทำตามแล้วมาว่าว่าเราบ้าอำนาจอีกประมาณนั้นนะครับเรื่องต่อไปเรื่องของการเงินโชคลาภนะฮะอ่ะโชคดีคุณยังมีการเงินที่ดีสภาพคล่องเงินปันผลทุกอย่างมาหาคุณได้ดีโชคลาภก็มีด้วยนะครับก็เรียกว่าหา ได้ทันท่วงทีในการที่เราจะได้ใช้ออกไปนะครับ เรื่องของความรักครับ หนุมานนี่ทะเลาะกันบ่อยแต่รักกันนะครับคือทะเลาะกันหยุ่มหยิมหรือว่าบางครั้งเรามีภาวะความเครียดเรานั่นแหละไปใส่คนรักเราหรือว่าเหมือนกับฉันอยากจะเอาแต่ใจเวลาอยู่บ้านบ้างงานฉันเครียดแล้ว แต่จริงๆมากๆไปก็ไม่ดีถ้าเกิดหายแล้วรีบๆขอโทษหรือรีบบอกกันก่อนบางคนบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรอารมณ์แปรปรวน บอกกับคนรอบข้างก่อนว่าเออช่วงนี้เราอารมณ์แปรปรวนนะเราอาจจะเหมือนกับ ทำเรื่องให้มันใหญ่มากก็ได้แต่ว่าขอร้องว่าช่วยช่วยเข้าใจเราหน่อยโอเคนะมีโอกาสที่ดี นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายเรื่องของสุขภาพ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะ คือคือในเด็กเล็กอาจจะไม่สบายบ่อยก็จริงนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือ โรคที่เป็นมันหายง่ายแล้วก็เป็นเฉพาะโรคที่เขาเป็นยิบย่อยสำหรับเด็กๆในเทรนด์นี้เท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรนะครับในผู้สูงอายุก็ให้ระวังล้มหมอนนอนเสื่อแบบว่าหกล้มลื่นกระดูกหักแล้วมันจะมีโรคแทรกซ้อนเท่านั้นเองไม่เหลือไม่มีอะไรฮะ มาถึงวันสุดท้ายนะฮะก็คือวันเสาร์นะครับวันเสาร์ในเรื่องของการงานการเรียนนะครับโอ้พระอินทร์ทรงช้างเทวราชต้องบอกว่างานเด่นงานดีมีงานใหญ่ให้ทำอีกแล้ว บางทีมันมีมากเกินไปก็ไม่ดีนะข้อเสียของมันก็คือว่าเราทำงานไม่ทันจนเหนื่อยจนล้าจนทำให้รู้สึกว่า มันอาจจะทำงานผิดพลาดได้ทั้งทั้งที่ไม่น่าผิดพลาดอันนี้ก็ฝากเตือนคนวันเสาร์ไว้ว่างานดีแต่ว่าค่อยๆทำไปแค่แค่ไหนแค่นั้นบอกกันไปตรงๆดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับการเงินโชคลาภครับการเงินก็ดีมากขึ้นนะฮะมีรายได้จากหลายๆทางทั้งงานราษฎร์งานหลวงงานพิเศษงานอะไรก็ตามที่เข้ามางานออนไลน์คือคือจับอะไรก็เป็นเงินแต่มันได้อย่างละนิดนะมันไม่ได้เป็นเงินก้อน โชคลาภก็มีนะถ้าวิ่งเป็นก็วิ่งถูกนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ <laughs> ตรงกันข้ามกับทุกเรื่องคือพยายามอย่าใช้อารมณ์แล้วกันหงุดหงิดง่ายคนที่ยังโสดก็ยังโสดต่อไปนะฮะส่วนคนที่มีครอบครัวหรือมีคนรักเนี่ยอันตรายนิดนึงตรงที่ว่าอาจจะทะเลาะกันบ้านแตกถ้าไม่เข้าใจกัน วิธีการแก้ไขนะฮะหนีปัญหาออกมาดื้อๆเลยก็ได้นะฮะเราก็ทิ้งโน้ตไว้ว่าเดี๋ยวอารมณ์เย็นแล้วกลับไป คือคืออย่าหนีออกมาแบบไม่ได้บอกอะไรปิดโพสต์อิทบนตู้เย็นอารมณ์เย็นแล้วกลับไปแล้วก็เดินออกไปข้างนอกอะไรประมาณนั้นแล้วปิดมือถือไปเลยก็ได้เดี๋ยวอารมณ์เย็นๆค่อยกลับไปจริงๆนะฮะค่อยว่ากัน นะฮะในเรื่องของ สุขภาพ เทพเสาขี่เสือเนี่ยใครดีก็แข็งแรงแข็งแรง แต่ใครที่เจ็บออดออดแอดไม่ก็เป็นต่อเนื่องกันอยู่อย่างนั้น แต่ว่าโดยโดยทั่วไปเนี่ยผมบอกจริงนะฮะ คนที่เจ็บป่วยคือคนไม่มีอะไรทำ เป็นแม่บ้านพ่อบ้านอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยเจ็บป่วยบ่อยแต่คนที่ทำมันป่วยไม่ได้ไงพอมันป่วยไม่ได้มันก็เลยแข็งแรงไงเพราะว่ามันจำเป็นต้องทำต่อ มันก็จะเป็นลักษณะนั้นนะฮะ